ผู้ชมคะเมื่อช่วงสายๆที่ผ่านมาประมาณสัก สิบนาฬิกานะคะมีการรวมตัวชุมนุมกันของแรงงานเมียนมาในไทยค่ะบอกว่าต้องการที่จะออกมาประท้วงนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ทางการไทยเนี่ยเชิญมินอองไลน์นะคะมาร่วมประชุมบิมสเทคที่ไทยด้วยโดยที่ก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาในไทยนะคะภายใต้การนำของนายวีระแสงทองหนึ่งในสมาชิกกลุ่ม Bright Future นัดหมายใส่เสื้อสีดำรวมตัวชุมนุมกันที่บริเวณหน้าสำนักงานสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ในช่วง สิบโมงนะคะเพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ประท้วงไม่พอใจที่เชิญทางมินออนไลน์ผู้นำเผด็จการทหารพม่าเดินทางมาร่วมประชุมเสร็จแล้วเนี่ยก็คือตัวสำนักงาน ยู เอ็น อยู่ตรงสะพานมัฆวานรังสรรค์นะคะหลังจากนั้นนะคะก็มีกลุ่มของศปปสคุณผู้ชมนายอานนท์กลิ่นแก้วประธานศปปสและเครือข่ายประมาณ สามสิบ คนก็ได้มาดักรออยู่ที่บริเวณหน้า ยู เอ็น นะคะเพื่อขัดขวางไม่ให้กลุ่มของนายสุรัตน์ แล้วก็สุรัตน์กีรีนะเป็นแกนนำกลุ่ม Bright Future ที่มารวมตัวประท้วงตามที่ประกาศไว้อะค่ะเมื่อเห็นนายสุรัตน์และพวกเดินชูธงชาติของชนกลุ่มน้อยก็มีการปะทะกันเล็กน้อยตามคลิปนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมก่อนที่จะถูกตำรวจจากสน.นางเลิ้งเนี่ยเข้าควบคุมตัวอาจจะดูคลิปช่วงนี้หน่อยค่ะ
นี่คือน้ำหน้าและสีหน้าของไอ้วีระแสงทองนะคะ ไอ้พม่าที่ทำความจริงให้กับคนไทย ไอ้พม่าที่ทำสิ่งชั่วร้ายให้กับคนไทยนะคะ ไอ้วีระแสงทอง ตำรวจจับสิคะรออะไร มันเป็นต่างด้าวอะให้มันมาอยู่ได้ยังไง จับมันสิ ไม่ใช่ป้องกันมัน คุ้มครองมัน จับมัน ต้องจับมันไอ้วีระแสงทองอะ
เนี่ยค่ะก็จะเห็นว่ามีการตะโกนมีอะไรกันนี้นะคะมีการปะทะกันด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอมีการปะทะกันนะคะตำรวจก็นำตัวนายสุรัตน์และพวกนะคะไปไว้ในที่ปลอดภัยก่อนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการใช้ความรุนแรงกันเกิดขึ้นนายอานนท์เนี่ยก็เปิดเผยนะคะว่าการที่กลุ่มแรงงานเมียนมาที่นำโดยนายสุรัตน์มาจัดตั้งม็อบเพื่อมาประท้วงมินอองไลน์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สมควรมาทำในไทยเพราะว่าคราวที่แล้วก็ออกมาประท้วงกลุ่มนี้ก็มีการพูดให้ไทยเสียเสียหายหายทำให้เกิดภาพลักษณ์ของประเทศดูไม่ดีถึงแม้ว่าตนเนี่ยจะไม่ได้เข้าข้างฝั่งรัฐบาลนะแต่การกระทำแบบนี้ไม่ถูกต้องเป็นเรื่องที่คนไทยจะต้องออกมาปกป้องโดยเฉพาะกลุ่มศปปสที่ปกป้องประเทศชาตินะคะ
วันนั้นเขาก็มารอบนึงแล้วนะครับมาประท้วงแล้วก็ด่ารัฐบาลด่ากฎหมายไทยแล้วก็บอกว่ารัฐบาลไทยนี่ไปเชิญมิงออนไลน์มาซึ่งมิงออนไลน์เนี่ยเป็น รัฐบาลเผด็จการเป็นเผด็จการฝ่ายทหารนะที่พวกนี้เขาไม่เอานะครับ ซึ่งวันนี้เขาก็นัดรวมพลมาอีกนะที่พอเอาเข้าจริงๆแล้วมิงออนไลน์เขาก็บินมาเมื่อวานนะครับพอวันนี้มันก็นัดรวมพลที่จะมาประท้วงรัฐบาลไทยอีก ซึ่งเอาจริงๆเราไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลไทยนะครับผมไม่โอเคกับรัฐบาลอยู่แล้วนะครับแต่ในเมื่อพวกมึงมาเนี่ยนะครับพวกมันมาเพื่อเหยียดย่ำกฎหมายของไทยนะครับแล้วก็วีระแสงทองเนี่ยมันเคยเคยยืนเดินประท้วงนะครับเรื่องให้ยกเลิกมาตราหนึ่งสองยกเลิกมาตราหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็ให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งบ้านมันไม่มีพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ให้มาปฏิรูปบ้านเราเนี่ยถือว่าผมฝ่ายปกป้องสถาบันเนี่ยนะครับฝ่ายขวานะครับเราไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ
เนี่ยค่ะก็พูดถึงว่าทำไมนายวีระแสงทองถึงมีการเรียกรวมตัวกันและทำไมศปปสถึงจะต้องมานะคะส่วนคุณกุ้งสปค่ะก็มีการพูดนะคะว่าจากการกระทำของกลุ่มนี้เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยตนเองก็ประกาศไว้ว่าหากมีกลุ่มชาวแรงงานเมียนมามาประท้วงแบบนี้อีกตนและพรรคพวกจะขัดขวางการกระทำทุกรูปแบบวันนี้ก็ทำได้สำเร็จโดยไม่ให้นายสุรัตน์กีรีมาจัดประท้วงเพราะว่าที่นี่คือที่ไทยไม่ใช่ของกลุ่มแรงงานเมียนมาที่จะมาเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆส่วนแรงงานคนอื่นๆที่ได้เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ขอให้ทำงานหาเงินอย่างสุจริตและคนที่ไม่มีใบแรงงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายถ้าเกิดอยากอยู่ในไทยก็ขอให้อยู่เงียบๆอย่าได้ออกมาก่อความวุ่นวายในในประเทศไทยแบบนี้เพราะว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนนี่คือคุณกุ้งพูดนะคะ
อืม
นอกจากนี้ค่ะตำรวจสน.นางเลิ้งก็จัดตั้งกองกำลังพลจำนวนสองกองร้อยกองร้อยน้ำหวานอีกหนึ่งกองร้อยนะคะมาดูแลความสงบเรียบร้อยก็คือจริงๆช่วงสายๆก็จบแล้วแหละมีแค่ช่วงที่ปะทะกันตรงนี้นะคะ
ค่ะ เห็นก็มีรายงานอันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่ากลุ่มผู้จัดกิจกรรมเนี่ยคือจากตรงนี้ก็ย้ายพื้นที่ไปชุมนุม จากหน้า ยู เอ็น เนี่ยก็ไปชุมนุมประท้วงกันต่อที่หน้าสถานทูตเมียนมาแทนนะคะ
ค่ะ
เขาเขาก็ไปจัดกิจกรรมของเขาแต่ก็ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงแต่อย่างใดนะคะคุณผู้ชม เออมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเรื่องของคอบอลเนี่ยนะคะที่วันนี้เขามีกิจกรรม Living Legend Thailand วันที่ห้าที่หกนะคะเขาก็จัดกันโดยบริษัท Infuos เนี่ยฮะซึ่งก็มีการเชิญเอาไลอันกิกส์เนี่ยฮะ ตำนานของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมาพบกับแฟนบอลคนไทยแล้วก็วันนี้นะคะนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยกับคุณพ่อนะคะ
ค่ะ
นายทักษิณชินวัตรเนี่ยก็ได้ร่วมเฟรมแบบนี้แล้วก็โพสต์ภาพเอาไว้นะคะโดยบอกว่า
อ่า
ไรอันกิกปีกตำนานปีกพ่อมดในตำนานของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผู้บริหารอินฟรอสบังเอิญเจอนะคะบังเอิญเจอนายกอุ๊งอิ๊งแล้วก็นายทักษิณคุณพ่อนี่นะที่วันแบงคอกก็มีการพูดคุยกันแล้วก็เดี๋ยวก็ มีการจัดกิจกรรมอย่างที่บอกนะคะซึ่งก็จัดวันที่ห้ากับวันที่หกซึ่งกิจกรรม Living Legend Thailand นี้นะคะเขาก็จะมีการ พานักฟุตบอลระดับตำนานเนี่ยมาเยือนไทยหลายครั้งแล้วนะ คราวนี้ก็จะเป็นไลออนกิกส์นะที่มาร่วมกิจกรรมกับแฟนคลับวันที่ ห้าถึงหก เมษายน แล้วก็เนี่ยมันก็จะจะเป็นการร่วมโปรโมทการท่องเที่ยวรวมถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วย
ค่ะ
เขาบอลไม่น่าพลาดนะ
อืม
เออ
เสาร์อาทิตย์นี้เนาะ
นี่ก่อนหน้านี้เนี่ยไปไปเนี่ยไปก่อนหน้านี้ไปไปพบนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬา
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนะคะ
อ่ะ คุณผู้ชม พาคุณผู้ชมไปดูการทำลายสถิติโลกในต่างประเทศหน่อยค่ะ โรนิน หนูกู้ภัยนะคะ ที่ทำลายสถิติโลก โดยการค้นหาทุ่นระเบิดในกัมพูชาได้กว่า หนึ่งร้อย ลูกเลยนะคะ โดยที่หนูยักษ์แอฟริกาวัย ห้า ปีชื่อว่าโรนินค่ะ ค้นพบทุ่นระเบิด หนึ่งร้อยเก้า ลูก และก็เศษซากจากสงครามที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตอีก สิบห้า ชิ้นนะคะ โรนินเนี่ยได้รับการยกย่องเลยนะคุณผู้ชมว่าเป็นหนูค้นหาทุ่นระเบิด ซึ่งประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ขององค์กร แล้วก็ได้รับการรับรองโดย Guinness World Record ให้เป็นหนูที่สามารถตรวจจับทุ่นระเบิดได้มากที่สุดด้วยนะคะ โรนินทำลายสถิติของมากาวะ ซึ่งเป็นการค้นพบทุ่นระเบิด เจ็ดสิบเอ็ด ลูก และวัตถุระเบิดที่ยังไม่ระเบิดอีก สามสิบแปด ลูก ภายในช่วงเวลา ห้า ปีก่อนเกษียณเมื่อตอนปี หกสี่ อะค่ะ แล้วก็แถลงการของ เอโปโป นะคะ เป็นต้นสังกัดคือองค์กรการกุศล เอโปโป เนี่ยค่ะ ก็บอกว่าโรนินอาจค้นหาทุ่นระเบิดต่อไปอีก สอง ปี หรืออาจจะมากกว่านั้นในอนาคต เพราะว่าจริงๆเนี่ยคือโรนินเนี่ยไม่ใช่แค่ทรัพย์สินนะ แต่เป็นหุ้นส่วนและเป็นเพื่อนร่วมงานที่มีค่า เพราะว่านับตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยสาม มานะคะ จนกระทั่งสงครามกลางเมือง สิ้นสุดลงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่กัมพูชาเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีทุ่นระเบิดตกค้างมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยก็เลยตั้งเป้า ที่จะกำจัดทุ่นระเบิดภายในปี หกแปด แล้วก็ขยายเวลาต่อไปอีก ห้า ปี เพราะว่ามีอุปสรรคเรื่องของเงินทุน พอแล้วก็มีเพิ่งมีการค้นพบทุ่นระเบิดแห่งใหม่ที่บริเวณชายแดนที่ติดกับไทยด้วย
อืม
วันนี้ก็เลยเอามาให้ดูว่าเนี่ยมีการทำลายสถิติโลกนะคะ
ใช่ เก่งเนาะ
หนึ่งร้อยเก้าลูกอะหาเจอค่ะ
เออ เนี่ยนะคะคือเออ เราเนี่ยจะคุ้นชินกับเวลาเราเห็นสุนัขกู้ภัย
ค่ะ
ใช่ไหมพี่พี่ก็ไม่ได้คุ้นชินกับเออหนูกู้ภัยอย่างโรนินนะคะแต่ว่าโอ้โห เนี่ยความสามารถนี่นะคะ
เก่งเนาะค่ะ
ใหญ่กว่าตัวนะคะคุณผู้ชม
ใช่
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ